สวัสดีครับก๊อฟจาก amorngems สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ถึงเดือนกันยากันแล้วนะครับก็ถึงคิวพลอยไพลินนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับพลอยไพลินให้ฟังกันนะครับว่าพลอยไพลินเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยทำไมเราควรจะเลือกใช้พลอยไพลินแล้วมันมีประวัติอะไรยังไงนะครับแล้วเราก็จะมีแบ่งเป็นหลาย episode ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าประวัติความเป็นมาของมันก่อนแล้วกันครับโอเคครับ ชื่อไพลินจริงๆเนี่ยนะครับมันเป็นชื่อของเหมืองครับในประเทศเขมรครับที่ผลิตพลอยซัฟไฟร์สีฟ้านะครับในภูมิภาคเราเนี่ยนะครับคนไทยเลยใช้ คำติดปากว่าไพลินครับผม แต่จริงๆเนี่ยมันคือพลอยซัฟไฟร์ครับเราต้องใช้คำว่า blue sapphire นะครับก็คือสีฟ้าก่อนแล้วก็เป็นตระกูลซัฟไฟร์นะครับตระกูลพลอยเนี่ยมันเป็นตระกูลพลอยคารันดัมนะครับคือซัฟไฟร์หรือไพลินเนี่ยกับทับทิมเนี่ยมันเป็นพลอยตระกูลเดียวกันนะครับความแข็ง9รองจากเพชรนะครับเป็นพลอยที่แข็งอันดับ2นะครับก็คือรองจากเพชรนะครับมีความแข็งค่อนข้างมากใช้งานง่ายนะครับทนทานนะครับแล้วก็ไม่มีปฏิกิริยากับสารเคมีใดๆเลยเพราะฉะนั้น ก็ถูกเอามาใช้มากนะครับในจิวเวลรี่นะครับแล้วก็มีความสวยงามไซส์ก็ ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็เอามาใส่กับจิวเวลรี่ได้นะครับใช้งานได้ง่ายเลยล่ะนะครับซัฟไฟร์นะครับมาตั้งแต่ในสมัยโบราณเนี่ยนะครับมีความเชื่อว่าเป็นพลอยนะครับที่ พลอยของกษัตริย์นะครับเป็นพลอยของกษัตริย์เพื่อปกป้องนะครับก็เลยมีสีคำว่า Royal Blue เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนั่นเองเนี่ยนะครับก็ยังเป็นพลอยที่พูดถึงเรื่องการให้ความสดใสนะครับให้พลังงานนะครับแล้วก็ปกป้องภยันตรายของเข้านะครับ พวกของที่แบบทำคุณไสยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำมาอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณละนะครับเพิ่งมีมาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ คำว่า Sapphirus นะครับในภาษากรีกเนี่ยนะครับมันแปลว่าสีน้ำเงินนะครับคำศัพท์คำว่า sapphire เนี่ยนะครับที่อยู่ในภาษาสันสกฤตเนี่ยนะครับ มันจะแปลว่าของมีค่าของเทพก็แสดงว่าไอ้สิ่งนี้นะครับถือเป็น ตัวแร่ชนิดนี้หรือเป็นพลอยชนิดนี้ถือเป็นของที่ถูกเคารพบูชามาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ จริงๆในภาษาสันสกฤตเนี่ยมีอีกคำหนึ่งนะครับที่ถูกมาใช้ในภาษาไทยด้วยนะครับที่เป็นคำเรียกของ blue sapphire จริงๆเนี่ยคืออินทนินนะครับอินทนินมันคืออะไรครับอินทนินมันคือสี พลอยที่มีสีเหมือนพระอินทร์นะครับคือสีน้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้น คำถามว่า blue sapphire เนี่ยนะครับมันก็เลย เป็นตัวแทนของทั้ง กษัตริย์ของผู้สูงส่งนะครับแล้วก็เหมือนเป็นพระคุ้มครองนะอารมณ์ประมาณว่าเป็นสีของพระอินทร์ด้วยนะครับก็อารมณ์ประมาณนั้นนะครับจริงๆเนี่ย คนอียิปต์เนี่ยเข้าใจเลยว่ามันเป็น หินที่มาจากท้องฟ้าครับ แล้วก็ในโลกทั้งโลกเนี่ยจริงๆแล้วเราปกคลุมอยู่บน ก้อนซัฟไฟร์ก้อนใหญ่ถามว่าทำไมครับเพราะเขาว่า ท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นสีฟ้าครับเหมือนว่า แผ่นดินเนี่ยถูกสะท้อน ก้อน sapphire สี sapphire แล้วขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ มันจะต่างกับความมารีนที่เปรียบเทียบกับน้ำทะเล แต่ sapphire เนี่ยจะเปรียบเทียบกับท้องฟ้า เพราะว่าสีเนี่ย ตั้งแต่น้ำเงิน ไล่ไปทุกเฉดเนี่ยนะครับท้องฟ้าเป็นสีของ sapphire ทั้งนั้นนะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่นะครับมีความมั่นคงนะครับความมั่นคงสูงนะครับ ก็เลยถามว่าเนี่ยยิ่งใส่ก็ยิ่งทำให้เกิดความมั่นคงนะครับ เกิดพลังงานแล้วก็ปกป้องภยันตรายก็ถือว่าเป็นพลอยชิ้นหนึ่งที่ คุณควรหามาลองใช้กันนะครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดเดือนกันยาซึ่งเป็นพลอยของเดือนเกิดของคุณนะครับ